เมื่อนั้นฝนตกพี่น้องโอ้
เฮา
ฝนก็ตกพี่น้อง
หาบน้ำแล้วมันเตียงเบิ่ง
เตียงเนาะ
บัดเขาหาบน่ะมันบ่เตียงเด้เนาะ
ปอตก
เป็นหยังทางนั้นเจ้า ไป
เฮ็ดแท้ได้ทีมงานเฮา
โอ้ยเฮ็ดแท้ทำจริงได้บ่าวไทยเว้ย
เนาะ
ฝนตกไปย่าง
ฝนตกแห้งพี่น้อง
เอามาเบิดซองเลยขอสิแบกเบิด ไป
มันคือตีงเขาย่างเลย
เนี่ย
มาฮอดบ้านเนาะคะแนนนี้
ต้องจับไว้มันตีงด้วยซะตีงข้างล่างเอง
สบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับ FC เข้า สู่ช่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิไปไสน้อง
ไปตักน้ำ
ตอนน้ำอยู่ไส
อยู่พุ่น
น้ำกินบ่
น้ำกิน
โอ้พี่น้องสามสาวพี่น้องเอ้ย สิพา ทีมงานไปตักน้ำพี่น้องเนาะ น้ำสร้างบ่น้ำสร้างบ่
ฮะ
น้อง
สามแยกไปเลยค่ะ
ไป
แกไปกี่ได้
ไปไปไป
อยู่สามแยก
ไก่วะ
ไป
สาม
อันนี้
ไกลเนาะ
แยกได้
เจ๊เลยมาให้ไปยัดบากีกันดู
สามแยกผูก ทางเข้า
เยอะ
ไปพี่น้องน้องๆเพิ่นสิพาไปเนาะ เฮือนซานเพิ่นพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็เป็นนี่เลยเนาะ
เขาย่างไปด้วยย่าง
เฮือนก็จะเป็นบ่ใหญ่หมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เด็กเนาะ
แมน
ไกลโรงเรียนนี่โอ้ไกลเนาะ
เอ้าผูกสามแยกทางเข้าหมู่บ้านผูก
ปกติเราไปตักกับมือบ่
โอ้โอ้บ่ได้ไกลบ่ได้ไกล
500ติ
ต้องกับมือตัก
แม่นบ่500แมตรติเนาะ
ได้อยู่แล้ว
ให้ไปตักแล้ว
ประมาณชั่ว
ใช่เลยอันนั้นเด้ซาดาเด้ซะ
ได้ไพ่
จะ
เราไป
เรา บ่ไปเนาะ
ไป
เอาลองเบิ่งกันแดงว่าแพ้ชุมาสิซอย
ตอนแรกคิดว่าซาดาสิไปตักน้ำคือกันบ่แม่นเนาะ
เอามาเมื่อย
บ่ไปมีแต่สามสาว เฮาสามคนไปตักมง บ่อนไผบ่อนมันเด้อ
ป้าหนองเมืองลายดีเนาะ
พาไปเบิ่งวิถีชีวิตของเราเนาะ
สองตุกพี่ สี่ตุกข้างละสองพี่น้องเอ้ย สาวลาว ยุคใหม่
มีวิธีในหมู่บ้านเนาะอยู่แบบ
ไปตักนา
สาวลาวยุคใหม่แต่ว่า วิธีนี่วิธีแบบดั้งเดิม
ยังวิถีชีวิตแบบเก่าๆแบบดั้งเดิม
ตอนนี้นาเด้
อ่ะไปยังโอนะไปตักคือกัน
โดย
เอาสิตักถือมาเลยบ่
มัน แบบมันเป็นอะไรยังมันเป็นน้ำแบบน้ำสร้างกับพุทธแต่ว่ามันเป็นน้ำห้วย
โดย มันวางไป
บ่าวผู้ไทยกับจานไก่นี่ใส่นัดกันมาจักพี่น้องใส่เสื้อสีเดียวกันเลยโอ้
น้ำสร้างเขาพุทธ
ฮะ
สีเหลืองกันเลยคือกันเลย
นั่นแน่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจะใส่มาเลย
โอ้ย ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าใส่เสื้อแขนยาวปกไว้พี่น้องขี่รถมานำกัน
บัตรแก้ขี่รถคันเดียวกันมาบัตรแก้ออกมาผัดสีเหลืองคือกันพี่
ว่าสีฮอดมอง งาม
โอ้
น้อง บ่ว่าเนี่ยคันว่าตะกี้คันว่าไปร่มเช้าก็จังไรผู้สาวคนเดียวกันบ่จัก
สิได้ไปเบิ่งหมองตักน้ำหมองนี้เพราะว่ามันมีอยู่สองบ่อนสามบ่อนเนาะหมองตักน้ำพวกเขาเจ้ามาแต่ตักน้ำแล้วอะนะ
น้องเมืองไปตักตลอดป่ะนะ
เนาะ แม่นเนาะ
ตักตลอดไปทางไหนแล้วไปทาง
แม่น
เต้นก่อนบาทหนึ่งเต้นก่อนบาทหนึ่ง
ทางพุทธ ไก่ที่ไหน เพิ่นรอบหัวเพิ่น หากันหนึ่ง หากะบักลำหน้า รอบหัวจะหัวจะขั้วจะแตกเขา ใช่ป่ะน้องไปลำหน้าเมื่อวานเราไปบ่ให้ไปลำหน้า ฮะ
บ่ได้ไป
มันไปใช้
รถเด้อ รถมาพอ
น้ำนี่ต้องตักทุกมื้อวะน้อง
และเป็นแฟนกับสาวเวียงก็สิได้มาเลาะ
มาตักทุกมื้อ
แม่น
มาเบิ่งโรงเรียนนี่แหละมา
อ๋อ ตักทุกมื้อเลย
เรียนเพิ่มเนาะเรียนเพิ่มกลางคืนเนาะ
แบบน้ำนี่น้ำเขาขุดสั่งเอาวะขุด
สาวเวียงสิสอนให้อยู่ดอก
น้ำเอาบ่
โอ้บ่ขุด
เขาขุด
อ๋อ
น้ำเขาขุด ตักขุดใช่ว่าในบ้านนี่กินน้ำอยู่นี่เบิดทุกคนบ่
แม่น แม่น
โอ้บ่อนเดียวตักน้ำพี่น้องเบิดในบ้านนี่ หากแต่ว่าย่างไกลเติบเนาะ
แม่น
ประมาณ2หลักหรือหลักหนึ่งแหละ ถ้าว่าเผื่อเมียฟ้ากระตุกเครื่องมาลายแต่หนูโตะ แพ้บ่แบบผู้เดียว ไล่อยู่เนาะ
ไป
โอ้ยแม่เจ้า
กันบ่นี่ก็ทีมงานท่านนี้จะซอยให้ซุ่มหมายซอยกันแหละ
ตกนะ
แม่
กันว่าเมื่อย
แบบ
ฝนสิตกค่ำบ่บ่าวไทย
สงสัยอยู่ ป้าพี่น้องย่างมากก็ไกลเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ฮอดนะน้องโตะเนาะ
แม่น
ฝนสิบ่ตกบ่
ใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้ว
ตกบ่ตกบ่ตก
โอ้ย
บ่ตกเนาะ ฝนตกนี่เรียบร้อยแล้วส่งเสื้อเปียกเบิด
คันฝนตกนี่เต้นก่อนบัดนึงเต้นก่อนบัดนึงเนาะ
เด้ดาวเต้นนะดาวเต้นนะพูดต้องพูด
เร็วรีบ
<laughs> ดาวเต้นได้นะ กับชาวเมือง นี่นี่นี่ เห็นบ่ ดาวเต้นได้สองสาวนี่ ยังบ่เห็นแต่เห็นอยู่สาวอันนี้สาวเวียงนี่เต้นอยู่มื้อนะ
สาวยังสารวัตรเพิ่นค่าเวียกบ่ บ่เห็นเพิ่นมาตักน้ำสงสัยเพิ่นว่า
สารวันเฮ็ดหยัง
เพิ่นน้ำมีน้ำตุกใจแหละวะ
สารวันไปใช้กลมกิน
ว้าไก่หลายพี่น้อง จากหมู่บ้านเนาะ
เราบ่มีตุก
เบิ่งเอาโอ้เดี๋ยวมัน500 เมตรบ่มันมีปลายอยู่ได้บ่มองนั้นเนาะ
เรามีแต่ตุกเดียว
ไกลหลายเติบพี่น้อง
ป้ายบอก
จนมาฮอดทางแยก
ประมาณลักหนึ่งบ่ได้บักโกย
เข้าหมู่บ้าน
ไกลเนาะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า เป็นไง ตักลัก
ฝนบ่ห้ำบ่เหลือแหละมื้อนี้นะ
โอ้ทางพุ่นก็มืดแล้ว อ๋อมันก็มืดแล้ว
พี่น้องส่งนา
ตัวหายตลอด
พระเจ้ายังบ่ทันดำพี่น้องเอ้ยตรงนั้น
ยังบ่ฮอดอีกแล้วแหละ ฮะ
ยังบ่ฮอดซ้ำพี่น้องตั้งน้ำก็ โอ้ น้องสาวยัง นำหน้าพาทางเลย สาวผมทองเขา สาวผมทองน้องคืองามแต่ได้ล่ะ
ดอกปลาดอก
นี่มั้
เขาไปนี่บ่
ปลาไหลดอกบ่
คันนี้มั้
เขาตรงหน้านี่
คันนี้มั้
ບ່າວຜູ້ໄທບໍລິການດີ
ຮອດແລ້ວ ເອີຍ ຮອດທາງເຂົ້າ
ເອົ້າ ເອົ້າ
ແມ່ນບໍ່ເຄີຍເປັນທາງເຂົ້າ.
ຍັງອີກໄກບໍ່?
ໄດ້ບໍ່?
ຍັງອີກໄກບໍ່?
ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ໄອ້ຊູມ.
ຊິແມ່ນຢູ່
ໄດ້.
ນ້ອງວຽງມາຕັກຕະຫຼອດບໍ່ນ້ອງ? ຮະ? ບໍ່ໄດ້
ຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກເລີຍ.
ໂດຍ.
ອໍ
ໜ້າໃຜໜ້າຊຸມນ້ອງກ່ອນ ໜ້າໃນບ້ານນີ້.
ອັນນີ້ກໍເປັນທົ່ງນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ທົ່ງນາເຂົາເຈົ້າເນາະ. ນ້ອງໆເພິ່ນມາຕັກນ້ຳໄກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ນ້ຳນີ້ບໍ່ນີ້? ນ້ຳນີ້ບໍ່?
ອັນນີ້ບໍ່ນະ?
ນ້ຳນີ້ເຂົາກິນບໍ່? ນ້ຳຊິກິນບໍ່?
ແມ່ນຫຍັງ? ຕັກບໍ່?
ຕັກ. ນ້ຳຕົວໃດບັດນີ້? ອັນນີ້
ເຮີ້ຍ ນ້ອງເອົາໄປກິນບໍ່?
ໃສ່ເລີ.
ແລ້ວນ້ຳຊ່ອງກິນ ນ້ຳໃຊ້ ນ້ຳຊິກິນ.
ນ້ຳຕົວໃດບັດນີ້? ໄປ
ກໍນ້ຳເປື້ອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນເຂົາເຈົ້າຕັກ.
ເຂົາບໍ່ຢາກກິນບໍ່?
ຕັກໄປຊື່ໆກໍໄດ້.
ຄ່ອຍລະໃຫ້ເຮັດເມຍ
ບໍ່ນີ້
ຕັກເອົາກໍໄດ້.
ນ້ຳຊິນ້ອງກິນບໍ່ນີ້ ນ້ຳນີ້? ປາ ກິນຕະຫຼອດບໍ່ນ້ອງ?
ກິນຕະຫຼອດ.
ປາ ນ້ຳເປື້ອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປື້ອນ
ເພາະວ່າ
ກິນ ບໍ່ມີນ້ຳກິນ.
ບໍ່ມີນ້ຳກິນເນາະນ້ອງເນາະ.
ສະແດງວ່າແນວໃດກໍຕ້ອງໄດ້ກິນເນາະ ບໍ່ມີບ່ອນກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຫາກິນກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າກິນນະ. ຄັນກິນນ້ຳເປື້ອນໆນີ້ຍັງງາມເນາະນ້ອງເນາະ. ຄັນກິນນ້ຳດື່ມນ້ຳຫຍັງ ໂອ້ຍ ແຮງງາມເລີຍ. ເສື້ອນ້ອງຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ນ້ອງ ຂາດບໍ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຫຍັງ?
ຂາດບໍ່ ຫຼືວ່າ
ເງິນບໍ່ພໍ?
ເງິນບໍ່ພໍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ ນ້ອງ ເສື້ອບໍ່ມີບ່າເບີກໜຶ່ງ. ນ້ອງເມືອງເດ້ ເສື້ອພໍຢູ່ເນາະນ້ອງເນາະ. ເສື້ອເນາະ ບໍ່ຂາດເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນນ້ຳສ້າງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃສປານໃດ ມັນແບບ
ເປື້ອນແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳ
ນ້ຳມັນເລີຍມາ.
ເປັນທົ່ງນາເຂົາເຈົ້າ.
ບໍ່ທີສອງເນາະ ບ່າວຜູ້ໄທເນາະ.
ແມ່ນໆ ນ້ອງໆເພິ່ນວ່າຊິໄປຕັກບໍ່ທີສອງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເມື່ອກີ້ນີ້ແມ່ນ
ມັນບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ບໍ່?
ມັນ
ຄືຊິແມ່ນເນາະ
ມັນຈະຂຸ່ນແດ່ ມັນຈະຂຸ່ນແລ້ວ.
ຍາມຝົນເດີ ຍາມໄຮ່ຍາມນາມັນຈະຂຸ່ນຄືວ່າໄປ ບໍ່ໄດ້ຫ່າງກັນປະມານ 200 ແມັດ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອເຄຢູ່ ຄັນແບບນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາບໍ່ທີສອງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄັກຕົວນີ້ເນາະ ນ້ຳໃສ.
ມັນຍັງຮູ້ໜ້ອຍໆຢູ່ ກໍໄຫຼຕະຫຼອດປີເນາະ.
ນ້ຳມັນໄຫຼ
ນ້ຳ
ໜ້າແລ້ງນະ ມັນບໍ່ເບິດບ່ອນນີ້ນະ. ເບິດ ມັນໄຫຼຕະຫຼອດ ເບິດຄືກັນ.
ເອົາ ຍາມແລ້ງຊຸມນ້ອງໄປຕັກຢູ່ໃສ?
ໄປຕັກຢູ່ພຸ້ນ.
ມັນມີສີ່ບ່ອນເດ້ເພິ່ນວ່າ.
ຕັກຢູ່ໃສພຸ້ນເນາະ?
ຢູ່ ສະແດງວ່າ
ເຮົາໄປຕັກ.
ເອີ ບັດເຮົາສອງຄົນໄປຕັກຫັ້ນ.
ສະແດງວ່າມີບໍ່ຍາມແລ້ງຍາມຝົນນີ້ເນາະ. ຍາມຝົນນີ້ນ້ຳຫຼາຍແນ່ເນາະ ຍາມຝົນເນາະ.
ຕັກກໍຕຸກໃຜຕຸກມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຸກໃຜຕຸກລາວເນາະ ເມືອກິນຢູ່ເຮືອນ.
ສະແດງວ່າສົມມຸດວ່າມີຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ແບບເອົານັ້ນເອົານັ້ນອັນນີ້ມາໃສ່ນີ້ກໍເຈັບທ້ອງເບິດບ້ານເບິດເມືອງເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ເປັນເບິດບ້ານເບິດເມືອງເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ.
ຖ້າໄປໃສ່ມັນນີ້ ຕະກີ້ນະຢ້ານນະ ຕະກີ້ນະ ກິນໄປຕະກີ້ນະ.
ໂອ້
ຖ້າວ່າມັນໝູ່ມາລັກໃສ່ນີ້ ມັນເປື້ອນໆ ກໍ ໂອ້ ໄດ້ກິນເບິດບ້ານເບິດເມືອງເບິດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເບິດບ້ານ ເຂົາເຈົ້າຈະກິນນ້ຳບ່ອນດຽວ ບ່ອນດຽວກັນ.
ຕ້ອງຊື່ສັດຕໍ່ກັນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເຫັນບໍ່ ຜູ້ສາວຕັກນ້ຳ.
ສົມມຸດວ່າຖ້າແບບຄົນແບບວ່າຜູ້ພະໂລຫັ້ນນະ ວ່າໝູ່ມັນຍ່ຽວໃສ່ກໍເບິດແລ້ວ ຍ່ຽວໃສ່ເນາະ ຢາກກິນນ້ຳຍ່ຽວແລ້ວນ້ອງເນາະ. ໃຄແລ້ວນ້ຳຍ່ຽວເຮີ້ຍ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ອັນນັ້ນບໍ່ ຂອງເຂົາອັນນີ້ຢາງບໍ່ ຢາງພາລາບໍ່ເນາະ ອັນນັ້ນນີ້ນະ. ແມ່ນ ແນວຕັກນີ້ນະ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ໃສ່ຕັກນ້ຳຢາງກໍໄດ້ ໃສ່ຕັກນ້ຳກໍໄດ້ ແຕ່ເພິ່ນໃສ່ຫຼາຍປີແລ້ວສະອາດ.
ທາງພຸ້ນເອົາມາສອງຕຸກ ຕັກແລ້ວແລ້ວ.
ນ້ອງວຽງມານັ່ງກ່ອນ ນ້ອງວຽງ.
ບັດນີ້
ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນ ມານັ່ງກ່ອນ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຖ່າຍຮູບນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນເດີ ພາກັນນັ່ງກ່ອນເດີ.
ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ເຕັມໝົດເລີຍບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ຝົນຕົກເນາະ. ລະຫວ່າງຕັກນ້ຳແລ້ວກໍຖ້າໝູ່ຕັກກ່ອນ ຕັກແລ້ວກໍຈັ່ງຊິໄດ້ພາກັນກັບເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ສອງສາວນະ?
ແລ້ວ.
ແລ້ວ ຍັງຄາແຕ່ສາວໂຕະນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ຍຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍຸງກັດ ຍຸງກັດ ຍຸງຫຼາຍແຮງເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນປ່າເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແນມກໍເດີ ຖ່າຍຮູບ
ຮຽບຮ້ອຍ ເຫັນບໍ່ຍຸງ? ເອົາ
ເດືອດ
ມາ ມາແນມມາກ່ອນມາ. ເອີ ນັ່ງໃນນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວບໍ່ລະບັດນີ້? ແລ້ວບໍ່ລະ?
ແລ້ວ.
ເພາະວ່າໄປເຂົ້າມຸງທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ເປັນນັກພິນນີ້ເນາະ.
ນ້ອງເພິ່ນກະຕັກນ້ຳແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະກຳລັງຊິກັບເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງໆເພິ່ນກະຕັກຮຽບຮ້ອຍເບິດ
ແລ້ວ. ສະແດງວ່າມີຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ ເອົາໄວ້ນີ້ເລີຍບໍ່? ເອີ ນ້ອງໂຕເອົາມາແຕ່ເຮືອນເນາະ ຄິດວ່າມີຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ນີ້ເບິດ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາທີ່ຕົວນີ້ເນາະ ນ້ອງໂຕເນາະ.
ແນ່ ຝົນຕົກເດີ.
ເອົາ ລະວັງເດີ ເອົາ ເອົາ
ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ເພິ່ນຊິໄດ້ລ້າງກ່ອນເນາະ ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ຄັບ.
ກໍທາງຕັກນ້ຳພີ່ນ້ອງ ເລິກນີ້ທາງ
ໄປລັດກ່ອນ ຄັກຖ່າຍ
ໄປກິນຢູ່ເກາະຢູ່.
ເອີ ນ້ອງໆເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງ ຕັກນ້ຳເນາະ. ເມື່ອຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຝົນຕົກຕັດລັດທາງນ້ອງ.
ໂອ້
ກຳລັງຊິໄດ້ກັບເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາບ້ານນີ້ຝົນຕົກຕະຫຼອດວະ ຖ່າຍຄລິບມື້ນັ້ນກໍຕົກຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້
ຝົນຕົກນຳທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານເນາະ ພໍດີຕັກນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກໍພາກັນກັບ ເພາະວ່າຍ່າງໄກເຕີບປະມານຫຼັກປາຍ ເພື່ອຮອດບ້ານເນາະ. ຖືວ່າພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງວິຖີຊີວິດຂອງນ້ອງ
ໄປຫາຕົງເດີ
ຈົບລົງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປອັນກະປອງ
ແຕ່ວ່າຍັງ
ເອີ
ເຮັດຢູ່ນີ້ ເພາະວ່າໜຶ່ງເຂົ້າໄຟນີ້ຍາມນີ້ແຮງ ເຮັດໃຫ້ທາງເຮົາຕຳໜ້າເຮົາເດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເບິດສູ່ຜູ້ຄົນທີ່ວ່າຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈມາໄກໃນນ້ອງໆ.
ທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ຕີງເຂົາຍ່າງວະ
ທີມງານກະຫາບນ້ຳຊ່ວຍນ້ອງໆເນາະ.
ຫາບນ້ຳ ຊ່ວງ
ຫາບນ້ຳ ນີ້ກໍໄດ້ຕິ
ຕ້ອງຍ່າງແອວອ່ອນບໍ່?
ໂອ້
ເປັນແນວເນາະ
ພິລຶກທີມງານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບໃດເຂົາຍ່າງແບບເຮົາ
ຝົນກໍຕົກພີ່ນ້ອງ
ເນາະ.
ເອີ ມັນຕີງເບິ່ງ ບັດເຂົາຫາບນະ ມັນບໍ່ຕີງເດ້ເນາະ.
ອໍ
ຕົກຄືຫຍັງທາງນັ້ນເຈົ້າ ໄປ ໄປ.
ເອີ ເຮັດແທ້ເດ້ທີມງານເຮົາ.
ໂອ້ຍ ເຮັດແທ້ທຳຈິງໄດ້ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເອີຍ. ຝົນຕົກ ໄປ ໄປ ຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ.
ຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິດຊອງເລີຍ ຂ້ອຍຊິແບກເບິດ.
ໄປ ໄປ
ມັນຄືຕີງເຂົາຍ່າງເລີຍ ມາຮອດບ້ານເນາະ ຄະແນນນີ້.
ຕ້ອງຈັບໄວ້ ມັນຕີງຢູ່ຊະ ຕີງຂ້າງລ່າງອີກ.
ເອົາ ຕົກ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ບ່າວຜູ້ໄທກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງໆເພິ່ນກໍຕັກນ້ຳລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກຳລັງຍ່າງມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວຜູ້ໄທກໍຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກ FC ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບບ່າວຜູ້ໄທນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍ.